สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะฮะช่วงบ่ายๆเย็นๆนะมืดๆค่ำๆนะ ใครมีเวลาว่างก็เข้ามาชมกันได้นะพี่นะ วันนี้ผมมีพระ หลักร้อยเลยนะตั้งแต่หลักร้อย <coughs> จนถึง หลักพันนะหลักพัน ก็ไม่ได้แพงมากนะ เดี๋ยว บางอย่างวันนี้ผมจะบอกราคาไปเลยนะแล้วเดี๋ยวก็ บางอย่างก็จะให้ท่านทักเข้ามานะว่ามีอะไรกันบ้างนะก็ ไม่แพงนะวันนี้นะไม่แพง อย่างนี้ผมมีลูกอมเมฆสิทธิ์นะ ลูกอมเมฆสิทธิ์นี่ มีมา3องค์นะมีมา3องค์ มีจานะลูกที่1นะนี่ลูกที่1นะ เดี๋ยวบอกราคาพร้อมกันเลยนะว่าลูกเท่าไหร่นะ เอาเบาๆนะปีใหม่ อันนี้คือลูกที่1นะเมฆสิทธิ์นะฮะเมฆสิทธิ์ ลูกที่2นะฮะใครจะระบุลูกยังไงก็ระบุมานะฮะถ้าเกิดว่า ไปแล้วก็ถือว่าไปแล้วนะฮะ ลูกที่2นะฮะ ต่อไปจะเป็นลูกที่3นะ ลูกที่3วันนี้ผมเคลียร์พระนะเคลียร์พระนะเหลือวัน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะที่ผมจะได้เคลียร์พระให้กับทุกท่านนะ ลูกที่3นะทั้งหมดมี3ลูกนะเมฆสิทธิ์นะ ลูกอมเมฆสิทธิ์มี3ลูก เอาลูกละ700 บาทนะ นี่นะ มี3ลูกนะเอาลูกละ700นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ เอาลูกละ700 บาทนะ โอนเงินพร้อมส่งนะครับผมนะโอนเงินพร้อมส่งวันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ไม่ทันละนะ ลูกอมหลวงปู่ใจนะวัดเสด็จนะ ลูกอมหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะ เอา600 บาทนะเอา600 บาท ผมคัดมาแล้วนะฮะผมคัดมาแล้วนะคัดมาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ต่อไปเป็นเนื้อพระเนื้อเมฆพัดนะฮะ พระเนื้อเมฆพัด สักครู่นะฮะ อันนี้ลูกค้าติดต่อเข้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะ หลวงปู่บุญนะฮะ อันนี้แท้นะอันนี้แท้นะ เขาเล่นกันไม่แพงหรอกพี่นะเขาเล่นกันไม่แพงหรอกเล่นกันอยู่ประมาณ 3,000 5,000 นะเล่นกันอยู่ประมาณนั้น ผมก็เอามาก็ขายไม่แพงนะ ผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ อันนี้พระกลีบบัวนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะอันนี้เป็น เนื้อเมฆพัดนะพิมพ์ใหญ่ แต่เป็นหลังปิดตานะเป็นหลังปิดตา พระแท้นะเขาเล่นกันอยู่ไม่เกิน 5,000 3,000 5,000นะเขาเล่นกันไม่เกินประมาณนั้นนะแต่นี่เป็นพระแท้ <coughs> เอา900 บาทมี5 องค์ นะ มี5หรือเปล่านะอันนี้นะองค์ที่1นะ องค์ที่1ถ้าใครไม่ได้ระบุซีเรียสนะไม่เนี่ยนะดูเนี่ยพระเมฆพัดหล่นแล้วแตกนะฮะหล่นแล้วแตกนะพระเมฆพัดนะแต่เดี๋ยวผมจะแพ็คไปให้อย่างดีนะ ราคาเท่ากันหมดนะองค์ที่2นะองค์ที่2นะ องค์ที่3นะ เป็นเนื้อเมฆพัดแท้ๆเลยนะพี่นะเป็นเนื้อเมฆพัดแท้นะ อย่าให้หล่นนะหล่นแล้วแตกนะแต่ผมจะแพ็คไปอย่างดีนะ แบ่งปันนะแบ่งปันพระแท้ดูง่าย ได้มาเยอะก็แบ่งปันนะฮะ หลังเป็นปิดตาทุกองค์นะฮะจะมีหลังยันสี่ด้วยนะ แต่นี่เป็นหลังปิดตานะฮะ นี่นะ เอา900 บาทนะเอา900 บาท900 บาท พระแท้ดูง่ายนะเอาไปศึกษาไปชมเอาไปใช้ได้เลยนะพี่นะไม่แพงนะฮะ แล้วแบ่งปันกันจริงๆนะปกตินี่ ขายราคานี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูต่อไปนะ จะเป็นเนื้อเมฆพัดอีกเหมือนกันนะฮะ จะเป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะฮะ เขาขายกันองค์หนึ่งนี่คือ เป็นหมื่นเลยนะองค์หนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเลย แต่เงี้ยผมเอา700 700ผมมีมา4 องค์นะผมมีมา4 องค์นะ700 บาท เมฆพัดนะ เอาองค์ละ700นะ มีจานนะแต่ไม่ทราบว่าทุกอันหรือเปล่านะ เอา700นะเอา700องค์ที่2นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะคุณเพชรองค์ไหนก็ได้เนี่ยอย่างนั้นนะผมสบายใจกว่านะ เพราะความสวยของพระเนี่ยผมให้เท่ากันหมดนะ องค์ที่3นะฮะ มีจานทุกอันนะ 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 องค์ที่สี่นะ องค์ที่สี่สุดท้ายแล้วนะองค์ที่สี่ ไม่แพงนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมนะพอดี ต่อไปนะฮะ
แต่ฉัน
อันนี้เป็นพระเกจิหายากเลยนะหายากมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะ วันนี้พระถูกๆมีนะพี่นะแพงๆก็ทักเข้ามาได้นะ พระที่แพงๆก็ยังทักเข้ามาได้อยู่นะเพราะวันนี้ผมก็จะ ทำการเคลียร์พระหน่อยนะทำการเคลียร์พระหน่อย
ชาร์จไม่เข้า
เดี๋ยวผมดูแป๊บนะอันนี้ผมไม่ทราบที่นะพระอะไรนะ แต่พระ ดูเก่ามากเลยนะ ดูเก่ามากเลยแต่ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เหมือนวัดเกยชัยเหนือสักอย่างนะ เห็นนะขึ้นสาเงินแล้วนะ อันนี้นะ แขนหักศอกนิยมนะ แขนหักศอกนิยมของพิจิตรนะ แขนหักศอกนิยมนี่เป็นพระ เนื้อชินเงินนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะ อันนี้เป็นพระดูง่ายนะอย่างนี้ทักเข้ามานะฮะ อย่างนี้ทักเข้ามานะฮะ อันนี้ก็ทักเข้ามานะนี่ก็หล่อดินไทยดูง่ายๆนะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะ อันนี้ทักเข้ามานะอย่างที่ผมบอกราคาไปก็ตามราคาตามนั้นนะอย่างที่ผมให้ทักก็ ทักเข้ามาได้นะ <coughs> หลวงปู่ทวดนะ ปี05เนื้อนวะนะ ทักเข้ามานะพี่นะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะ เนื้อนวะนะเหลือองค์สุดท้ายแล้วเนื้อนวะนะ อันนี้เนื้อผงคุกรักนะ เนื้อผงคุกรักอันนี้ก็ทักเข้ามานะนี่เป็น หลวงปู่จีนนะ เป็นหลวงปู่จีนเนี่ยรักแดงๆเลยนะ เห็นไหมรักเนี่ยมันจะถ้าเรามองตรงนี้มันจะดำแต่ถ้าเราเอียงๆนะจะเห็นว่ารักมันออกสีแดงนะ เนื้อผงคุกรักนะดูง่าย อันนี้ผมมีเนี่ยพิมพ์ซุ้มโค้งประตูเนี่ยนะ พิมพ์ประภามณฑลซุ้มโค้งเนี่ยนะมีมา3องค์นะ มีมา3องค์นี่ ให้ดูเลยนะมีมา3องค์นะ เป็นเมฆสิทธิ์นะเมฆสิทธิ์ อย่างเงี้ยเอา800นะเอาองค์ละ800นะฮะ เอาไวๆนะผมไวๆหน่อยนะ เอาองค์ละ800มี3องค์นะ <coughs> อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมผมมีมา5องค์นะเป็นเมฆสิทธิ์นะเป็นเมฆพัดนะ เมฆพัดนะมีมา5องค์องค์ที่1องค์ที่1พระแท้ดูง่ายนะองค์ที่1เดี๋ยวบอกราคาที่หลังนะองค์ที่1ก่อนนะ องค์ที่2นะ ใครทักมานะบอกราคาผมด้วยนะว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่บอกผมด้วยนะองค์ที่2นะ องค์ที่3นะฮะ องค์ที่3องค์ที่4นะฮะ องค์ที่4องค์ที่5องค์สุดท้ายนะฮะสวยๆนะเมฆพัดนะ เมฆพัดเนี่ยเป็นเมฆพัดแท้นะพี่นะเป็นเมฆพัดแท้นะเป็นพระแท้เลยนะ เอาไม่แพงนะ หลวงพ่อ เดิมนะ ผมเอา800 บาทต่อองค์นะหลวงพ่อเดิมเมื่อกี้นะ800 บาทต่อองค์ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ ดูนะสนิมน้ำหมากเนี่ย พระเก่าธรรมชาตินะไม่ใช่พระแต่งแต้มสีสันนะ นี่นะสวยๆเลยนะ ทักเข้ามานะองค์นี้ทักเข้ามา อย่างนี้สามชาย จีวรคว่ำเนี่ยก็ทักเข้ามานะฮะ วันนี้ผมผสมนะระหว่างพระถูกกับพระแพงนะผสมกันไปนะพี่นะ องค์ไหนไม่ได้แจ้งราคานี่ก็คือก็จะแพงกว่าหลักร้อยนะฮะ แต่ทุกท่านซื้อได้อยู่แล้วนะ คนไหนที่โอนเงินให้ผมครบเนี่ยได้พระครบตามจำนวนอยู่แล้วนะครับพี่นะ บางคนจองไว้นะ จองไว้แล้วก็ไม่โอนนะหมักกันเข้าไว้นะฮะ มีตั้งประมาณ8-9 คนนะที่หมักเข้าไว้เนี่ยนะ ผ่อนชำระในภายใน1 เดือนนะครับพี่นะผ่อนชำระในภายใน1 เดือนนะ ระยะเวลาทบเดือนนะสมมติว่าจองพระตั้งแต่วันที่15นะ15 มกรานะ15 กุมภาเนี่ยต้องเคลียร์ให้จบนะฮะ คนจองไว้แล้วโอนไม่ครบโอนไม่ตรงตามเวลาเนี่ยก็ลืมได้เหมือนกันนะพี่นะ อ่ะสมเด็จนะ อันนี้สวยๆเลยนะ มีพี่ท่านหนึ่งตามเก็บอยู่ผมแนะนำเลยนะอันนี้เป็น เงินชุบทองนะเป็นเงินชุบทอง แต่ให้ดูองค์พระมากกว่านะองค์พระองค์นี้สวยมากเลยนะ สวยๆเลยนะ องค์นี้สวยจริงๆนะองค์นี้สวยจริง แนะนำเลยฮะแนะนำเลยนะกรอบไม่สำคัญนะพระข้างในเนี่ยสำคัญมากเลยนะ อันนี้สวยจริง สมเด็จชุดนี้ผมคัดมาเองกับมือเลยฮะ ขออภัยนะพี่นะบางทีไปซื้อพระช่องอื่นแล้วโทรมาถามผมเนี่ยต้อง คุณเคลียร์ให้มันเป็นช่องๆไปเลยนะเฉพาะช่องผมเองนี่ผมก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะทุกวันเนี่ยนะ ประเภทบอกว่าซื้อช่องผมไปฟ้องคุณยุ้ยซื้อช่องคุณยุ้ยมาฟ้องผมเนี่ยพอให้พี่นะ จะโทรหาผมเลยนะผมเริ่มสบายขึ้นแล้วนะเริ่มรับโทรศัพท์ได้แล้วนะ นี่ อันนี้ลงรักเก่านะลงรักเก่าไว้ หนึกนุ่มนวลตามากๆเลยนะผมมีหลวงพ่อแดง1 2 3 4 5ผมมีมา5องค์ นะมี5องค์หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเดี๋ยวผมอธิบายเป็นองค์ไปเลยนะ ปี03นะฮะปี03ต้องแกะไหมเนี่ย เดี๋ยวนะขออนุญาต แกะดีกว่าเพื่อความชัดเจน มีบ่าทุกองค์นะไม่มีบ่าไม่เล่นนะ มีบ่านะหูขีดทุกองค์นะ มีบ่าหูขีดทุกองค์ เห็นไหมมีบ่านะมีบ่านะ มีบ่ามีบ่า องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่หนึ่ง เดี๋ยวบอกราคาเลยวันนี้ผมหลวงพ่อแดงห้ามต่อนะพี่นะพระทุกองค์วันนี้ที่ผมเปิดราคาเนี่ยห้ามต่อรองนะ แบ่งได้แค่วันนี้นะฮะจริงๆจะมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะมาไม่ทันนะพระเยอะ พระเยอะนะ องค์ที่สองนะ มีบ่าทุกองค์นะมีบ่าทุกองค์นะ นี่มีบ่าทุกองค์ องค์ที่สองนะ มีเยอะไม่สำคัญนะพี่นะมีเยอะต้องมีดีด้วยนะผมบอกก่อนนะ เพราะว่า ผมเหมามานะ ได้มาก็อยากให้ทุกท่านได้ชมนะ นะไม่มีบ่าผมไม่เล่นนะไม่มีบ่าผมไม่เล่นนะบ่าเนี่ยเห็นไหม สำคัญตรงบ่านะ องค์ที่สามนะ องค์ที่สามนะ ต่อไปเป็นองค์ที่สี่ พระเหมือนกันหมดครับพี่นะบ้านเดียวกันหมดเลยนะ เขาเก็บรักษาผิวนะฮะเก็บรักษาผิว ผิวตึงๆนะ มี5องค์นะ ปกติผมขาย 3,000 4,000 อยู่แล้วนะวันนี้ผมแบ่งจริงๆนะ ผมบอกว่าวันนี้ที่มาแปลกเนี่ยมาบ่ายเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะ แบ่งปันนะตอนนี้พระเครื่องมันล้นแล้วนะที่บ้านผมเนี่ยไม่ใช่ว่าขายไม่ออกนะ เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่มีตังค์มาจ่ายผมนะ ตกลงกันแล้ว700,000นะตกลงกัน700,000แล้วนะเหมาพระผมเนี่ยนะ ตกลงกันมาแล้วนะก็ ถ้ามันเยอะเกินเดี๋ยว <laughs> เขาก็จะจ่ายเงินไม่ครบนะ ผมก็สงสารเลยนะคนที่มาเหมาพระเนี่ยคือเขาบอกเลยว่าเขาขายงวดนึงเนี่ยขายได้เป็นล้านเลยนะ แต่ผมเชื่อนะผมเชื่อ องค์สุดท้ายแล้วองค์ที่5นะ สวยทุกองค์พี่นะผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บทุกองค์นะ เนี่ยมีบ่าทุกองค์นะถ้าไม่มีบ่าตรงนี้ผมคืนนะถ้าไม่มีบ่าเนี่ยผมคืนเลย นะสวยทุกองค์นะสวยทุกองค์มีบ่าทุกองค์นะ ผมมี5เหรียญ ผมมี5เหรียญนะผมเอาวันนี้เลยนะ ผมเอาเหรียญละ 1,100 เหรียญละ 1,100 ผ่านแพงผ่านได้เลยนะแพงผ่านได้เลย นะอ่ะ แม่แบบช้างคู่แม่แบบช้างคู่ สนใจทักเข้ามานะสนใจทักเข้ามาแม่แบบช้างคู่นะ กำนันวิรัตนะ ต้นแบบของช้างคู่เลยนะ <coughs> ดูง่ายๆนะ ฐานสูงนะเนื้อชินเงิน ชินราชใบเสมานะ ชินเงินแท้นะฮะ อันนี้เป็นชินเงินแท้นะไม่ใช่ตะกั่วนะ ไม่ใช่ตะกั่วล้วนนะเป็นชินเงินแท้นะเห็นไหมชินเงินแท้ก็จะมีระเบิดบ้างนะ เอาเป็นตามธรรมชาตินะพี่นะเอาเป็นตามธรรมชาติ พระถูกสร้างมาจากความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะ <coughs> เสียงพูดนานๆก็แป่งเหมือนกันนะฮะ ปกนะปกใบมะขาม หลวงปู่สุขนะ จานเต็มนะอันนี้จานเต็มนะ ปกใบมะขามหลวงปู่สุขนะแพงหน่อยนะแพงหน่อยแต่เป็นพระดูง่ายอ่ะนะ นี่ ปกติเนี่ยเราจะเจอจานแค่ตัวเดียวนะอันนี้คือจานเต็มนะ อันนี้คือจานเต็มเลยนะ เอาไม่แพงนะพี่นะพระธรรมชาตินะ นี่ไม่แพงนะ ปิดตาเนี่ยผมไม่ทราบที่จริงๆนะเอ้ยพระชัยวัฒน์เนี่ยผมไม่ทราบที่จริงๆ แต่เก่าแท้แน่นอนพี่ บางคนเล่นเป็นหลวงพ่อทับหรืออะไรสักอย่างนะผมไม่เข้าใจนะฮะ ว่าเป็นเกจิที่ไหนแต่เคยขาย 5-6 พันนะ เคยขาย 5-6 พันนะ <coughs> อันนี้เป็น หลวงปู่ทิมนะเป็นหลวงปู่ทิมอันนี้เล่นกันแพงนะฮะ หลังยันนูนนะหลังยันนูน หลังยันนูน วัดละหารไร่นะ งานฝังลูกนิมิตนะวัดละหารไร่นะ อันนี้เหรียญนวะ อะไรปิดตามพังพระการนะไม่แพงนะ ไม่แพงนะสนใจทักได้นะฮะ พอดีตอนนี้มีลูกค้านะ กำลังจะเข้ามาดูพระที่บ้านนะ <coughs> พอดีนัดดูพระเข้าไว้นะ ก็จะพามาปล่อยเช่าที่บ้านอีกแล้วนะซื้อนะฮะอันนี้ซื้อเขานะไม่ใช่ว่าเขามาซื้อผมนะอันนี้บล็อกเดิมจากวัดเลยนะ เลี่ยมทองเหลืองออกจากวัดเลยนะ ไม่แพงนะพี่นะ อันนี้เอา1,200เอา1,200นะเอา1,200เนี่ย อันนี้ก็เอา1,200นะอันนี้เอา1,200เวลาเคลือบแลกเกอร์แลกเกอร์จะแตกลานด้านในนะวิธีการดูแลกเกอร์ไม่ยากนะ หลวงพ่อปลายวัดกระแพง ทักมานะฮะรับรองเอาราคาตกใจเลยนะพร้อมเลี่ยมเงินเนี่ยนะ เลี่ยมเงินหรือเปล่าเลี่ยมเงินนะฮะ เดี๋ยวเอาราคาตกใจเลยมี2องค์นะมี2องค์ นะมี2องค์รับรองตกใจแน่นอนนะฮะ มี2องค์นะหลวงพ่อปลายวัดกำแพง เดิมๆนะเดิมๆมี2องค์นะ อาจจะไปไวสักเล็กน้อยนะพี่นะ วัดเกต7ชั้นนะเก่ากึกเลย เก่ามาก เก่ามากอย่างนี้ก็หลายตังค์หน่อยนะหลายตังค์หน่อย อันนี้ก็จะเป็น พระ ท่ากระดานนะท่ากระดานเก่าๆเลยนะ ท่ากระดานนะสวยด้วย อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกลวยนะเนื้อดินพระศิวลีนะ เนื้อดินพระศิวลีนะ สวยๆเลยนะ อันนี้ก็เป็น2460กิ่งของตะเคียนนะ2460กลิ่งของตะเคียน มีกลิ่งนะ หรือผมคิดไปเองนะมีนะ สวยคมนะ นี่ไม่แพงนะฮะบางองค์ผมแจ้งราคาไว้แล้วนะพี่นะเพราะว่าวันนี้ผมต้องการระบายพระนะจริงๆแล้วระบายไปเยอะมากนะวันนี้ส่งพระไป หลายรายการจริงๆนะเยอะมากนะเยอะมากใครที่เคลียร์เงินกับผมเนี่ยรับรองได้พระทุกคนนะพี่นะได้พระทุกคน นะจองแล้วก็พยายามเคลียร์ให้มันจบนะพี่นะเพราะว่า มันเยอะเกินเนี่ยผมก็ไม่ไหวนะบางทีเนี่ย คือไม่ไหวในที่นี้นี่คือ มันแบกรับทุนมากเกินไปนะบางอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเคลียร์เงินผมมาเนี่ยผมไวแน่นอนนะผมไวแน่นอน บางทีเราติดไว้เนี่ยลูกน้องมันก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะผมก็อย่างว่านะทำหลายอย่างนะ มันช่วงที่เราไม่สบายเนี่ยมันก็มึนมันก็เบลอกันนะทุกวันนะที่มันไม่สบายในสุขภาพมันไม่ดีนะเพราะว่า เราทำงานเกินนะเราทำงานเกินนะพี่ ผมพยายามที่จะพักผ่อนแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยผ่าน เส้นเลือดแตกมาแล้วนะผมก็เลยกลัวทุกอย่างนะทุกวันเนี่ยนะ กลัวสุขภาพจะไม่ดีนะเอาเป็นว่าพระชุดนี้ผมบอกราคาแจ้งราคาเป็นบางองค์บางอย่างแล้วนะ สำหรับองค์ไหนที่ผมไม่ได้แจ้งให้ทักเข้ามานะผมบอกเลยว่าขายถูกไม่ใช่ว่าพระไม่ดีนะแต่ผมมีเยอะนะผมบอกก่อนนะผมถึงจะแบ่งปันได้นะ ถ้าจะขายให้ถูกกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วนะราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมว่า มันน่าจะถูกที่สุดในตลาดแล้วนะเพราะว่าพระเนี่ยมันมีเกรดมันมีอะไรหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้น พระหลักร้อยพระอะไรเนี่ยมันแตกต่างจากอย่างนั้นอยู่แล้วนะผมเคยผ่านพระพวกนี้มาก่อนแล้วนะพี่นะบางคนไม่ต้องมาสงสัยในตัวผมพี่นะกว่าจะมาถึงจนถึงทุกวันนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ 0954560298 นะโทรมาได้เลยนะกลางค่ำกลางคืนวันนี้โทรได้เลยนะวันนี้นะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ